ติดตาม Money Today กันต่อค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ มีกิจกรรมน่าสนใจค่ะ เพราะว่าตอนนี้เราทุกคนโดยเฉพาะนักลงทุนนะคะต้องเตรียมพร้อมสู่ปีหน้า
ค่ะ
จากปัจจัยเสี่ยงที่หลากหลาย และงานนี้เลยค่ะ ทางวารสารการเงินธนาคารนะคะ จัดขึ้นมากับการสัมมนา Growth Portfolio 2024 นะคะ กลยุทธ์สร้างพอร์ตประจำปี 2024 ค่ะ โดยเมื่อวันศุกร์นะคะกับงานสัมมนานี้ผู้คนมาร่วมงานกันอย่างคับคั่งเลยค่ะ จัดกันนะคะที่โซน n e c t e c h at สยามพารากอนค่ะ มี 4 นักวิเคราะห์กลยุทธ์ชั้นนำค่ะ มาร่วมกันอัปเดตสถานการณ์เศรษฐกิจ พร้อมกับวางแผนกลยุทธ์การลงทุนนะคะ คัดชุดหุ้นตัวท็อปกำไรแกร่งประจำพอร์ต 2024 ค่ะ เปิดธีมลงทุนหุ้นนอก พร้อมกับ Top 5 Super Stock ชี้เป้ากองทุน SSF RMF โอกาสสร้างกำไรและลดหย่อนภาษีด้วยนะคะ อย่างที่บอกไปค่ะ คือกิจกรรมนี้น่าสนใจมาก เพราะว่าวิทยากรเราเองก็ถือว่าระดับเทพทั้งนั้นเลยนะคะ มาร่วมกันอย่างแบบคับคั่งค่ะ มีทั้งคนที่เป็นรายใหม่รวมถึงมือเก่าในโลกการลงทุนด้วยนะคะ ไปฟังเสียงผู้ร่วมสัมมนาในครั้งนี้ค่ะ
คือตอนเนี้ยทางมหาลัยหนูมีแบบพวกวิชาการแบบลงทุนอะไรเบื้องต้นเนี่ยค่ะแล้วหนูก็กำลังเรียนอยู่ก็เลยแบบสนใจเห็นงานนี้หนูอยากรู้ว่าแบบทิศทางหุ้นอะไรพวกนี้ค่ะหนูแบบเหมือน beginner ค่ะก็เลยอยากลองเรียนรู้ดูค่ะจากหนูที่ไม่มีพื้นฐานอะไรหนูก็ฟังรู้เรื่องค่ะเข้าใจเพราะว่าจริงๆแล้วหนูก็เรียนทางสาขาการเงินอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบพอรู้เรื่องการลงทุนมาบ้างเล็กน้อยค่ะอันนี้ก็เหมือนได้รู้เพิ่มเติมมากขึ้นเหมือนแบบได้เห็นแบบของจริงอะค่ะแบบหุ้นของจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่หนูแบบยังอาจจะยังเรียนไปไม่ถึงอะค่ะ
มางานนี้ก็รู้ถึงกองทุนเพิ่มเติมเพราะปกติเรามีแค่หุ้นอย่างเดียวอะค่ะ แต่ว่าพวกกองทุนเนี่ยยังไม่ค่อยได้สนใจ พอมาฟังในงานวันนี้แล้วก็มีกองทุนที่น่าสนใจเพิ่มขึ้นค่ะ สัมมนาอยากให้มีค่ะ เพราะว่ามันต้องมีอัปเดตไปเรื่อยๆค่ะ สิ่งที่คิดว่าน่าสนใจก็คือพวกเทรนด์ที่เราไม่รู้ว่า วันนี้มันจะมีอะไรหรือว่าในปีหน้ามันมีอะไรที่น่าสนใจเพิ่มขึ้น หรือว่าเทรนด์ไหนที่จะเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามงานสัมมนาดีๆ แบบนี้ได้เลยนะคะ ทางแฟนเพจการเงินธนาคาร และ Money and Banking Channel ค่ะ และครั้งหน้านี้ก็จะเจอกับสัมมนานะคะ ในหัวข้อ Thailand Next Move 2024 The Next Wealth and Sustainability เปลี่ยนผ่านประเทศไทยสู่ความมั่งคั่งยั่งยืนค่ะ จัดในวันศุกร์ที่ 3 พฤศจิกายนนี้นะคะ 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ รับชมได้ผ่านทางไลฟ์นะคะ ทางแฟนเพจเลยค่ะ
ศุกร์ที่ 3 พฤศจิกายนนะคะ อย่าลืมรอติดตามนะคะสำหรับเรื่องของงานสัมมนา Thailand Next Move 2024 นะคะ ซึ่งก็มีไลฟ์ผ่านทางแฟนเพจของเราแล้วค่ะ การเงินธนาคาร Money and Banking Channel แล้วก็ YouTube Money and Banking Channel ด้วยนะคะ
ค่ะ
นอกเหนือจากนี้ค่ะ อย่างที่บอกไปสัมมนาในวันศุกร์ที่ 20 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ ได้รับการตอบรับที่ดี วันนี้คัดบางช่วงบางตอน ซึ่งเป็นธีมการลงทุนที่น่าสนใจนะคะ ในตลาดหุ้นไทยจะมีธีมอะไรสำหรับปี 2024 ไปติดตามกันเลยค่ะ
รวบรวมมาให้ว่าหุ้นตัวไหนที่นักวิเคราะห์เราคาดกำไรจะโตดี
ค่ะ
ในปีหน้า
อือฮึ
นะครับและตัวที่ผมไฮไลท์สีส้มไว้เนี่ยก็คือตัวที่ มันน่าจะได้ธีมจาก4ธีม ที่เราให้ฟังไปเมื่อสักครู่
ค่ะ
นะครับก็พยายามคัดเลือกหุ้นมาให้นะครับอันนี้เราก็จะมีเรื่องของคะแนนทางด้าน ESG ด้วยนะ ก็คือต้องเป็นบริษัทที่
ดูแลธรรมาภิบาลสิ่งแวดล้อมแล้วก็ดูแลสังคมด้วย
ใส่ใจ ใช่ ใช่
ค่ะเติบโตอย่างยั่งยืน
นะครับ เติบโตอย่างยั่งยืนเหมือนการเงินการธนาคารนี่แหละ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> ค่ะ
ใช่ไหม ในสีเขาก็ได้สีเขียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็พยายามเลือกเอาธีมนี้มาด้วย
ค่ะ
กำไรปีหน้าเนี่ยอันนี้คือกราฟทางเทคนิคนะครับแต่ละตัวก็ลงมาแนวรับหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น GPC หรือว่า
ค่ะ
BGRIM ก็แล้วแต่นะครับเทรด Price per book ก็ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยค่อนข้างเยอะ
อ่าฮะ
นะครับแทบจะอยู่ประมาณสักลบ 1.5 SD ของค่าเฉลี่ย
ค่ะ
10 ปีย้อนหลังกำไรเนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์ปีหน้าเนี่ยโตฮะยังไงก็โต เพราะอะไรครับเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเขาขาดทุน
ค่ะ
เนื่องจากว่าค่าไฟเนี่ยมันไม่ขึ้น
อือฮึ
แต่ว่าต้นทุนพวกราคาแก๊สธรรมชาติเนี่ยนะครับราคาน้ำมันอะไรพวกนี้มันขึ้นไปเยอะมาก
ค่ะ
นะครับตอนนี้ ค่า FT เริ่มขยับขึ้นมาแม้ว่าจะโดนกดนะครับแต่ว่าค่าแก๊สเนี่ยอย่างของอเมริกานะครับเคยขึ้นไปประมาณสัก9เหรียญตอนนี้ก็เหลือประมาณ3เหรียญ
อืม
นะครับค่าแก๊สในยุโรปเนี่ยเคยขึ้นไปประมาณสักอย่างของอังกฤษเนี่ยขึ้นไปเกือบ800ปอนด์อ่ะตอนนี้ก็ลงมาเหลือประมาณสัก 200คือ
ค่ะ อ่าฮะ
มันหายไปเยอะมากสำหรับเรื่องของต้นทุนนะครับเอาแค่นี้พอก็คือว่ากำไรปีหน้าเนี่ย
ค่ะ
ปีนี้ โตจากปีที่แล้วก็คือพลิกจากขาดทุนเป็นกำไรแต่ว่ามันไม่เต็มปีปีหน้าก็จะกำไรเต็มปีมากขึ้นโรงไฟฟ้าเคยเทรดแบบ20
ค่ะ
ปลายๆ30 ต้นๆตอนนี้เหลือ 10 กว่าเท่าอย่างเงี้ยนะครับด้วยศักยภาพกำไรที่มันน่าจะเกิดขึ้นอย่างนั้นแน่ๆด้วยนะเรา
ค่ะ
discount ลงมาเยอะแล้วคาดการณ์อย่างระมัดระวังเนี่ยผมว่า ก็ถือว่าเป็นกลุ่มหนึ่งแล้วกันนะครับที่ปีหน้าเนี่ยถ้าเกิดถามหา growth เนี่ย โรงไฟฟ้าก็จะเป็นกลุ่มที่ดูน่าสนใจอีก2ตัว จะเป็นไซส์กลางหน่อย นะครับตัวแรกดูโฮมเนี่ยนักวิเคราะห์เราคาดกำไรปีหน้าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ปีนี้คาดโต 60% ปีหน้าโต 30%
ค่ะ
นะครับและผม ก็เชื่อนะ ในรัฐบาลพรรคเพื่อไทยนะครับเพราะรอบที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็ช่วยพี่น้องเกษตรกรจนแบบโอ้โห
อ่าฮะ
คือช่วยสุดตัวจนไม่เหลือตัวแล้วเพราะว่าจำนำข้าวไง
ค่ะ เอา <laughs> ค่ะจำได้
ใช่ไหมคือจริงๆเนี่ยเขาเชี่ยวชาญในเรื่องของการช่วยรายได้ภาคการเกษตรและดูโฮมเนี่ยก็ไปผูกกับภาคการเกษตรค่อนข้างเยอะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ปีนี้เป็นปีปรับสมดุลของเขาเป็นปีปรับฐานเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยฐานกำไรสูง
อือฮึ
นะครับก็อาจจะคาดหวังได้ยากหน่อยนะแต่ปีหน้าเนี่ยมันจะเป็นปีที่เริ่มโต
ค่ะ
ได้เต็มที่แล้วเพราะว่าปีนี้ฐานต่ำ นะครับปีหน้าอย่างที่เรียนก็คือเราคาดการโต 30% แล้วก็ PE ตอนนี้เทรดอยู่ประมาณสักถ้าเกิดปีหน้าเนี่ยณราคาปัจจุบันเนี่ยอาจจะเหลือประมาณสัก25เท่าแล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วถ้าเกิดว่า Digital Wallet มาจริง ตัวนี้ก็จะได้ประโยชน์ด้วยนะเพราะว่าสาขาในต่างจังหวัดค่อนข้างเยอะ
อา
และอีกตัวหนึ่งเป็นตัวเล็กเลยนะครับ ผมมองว่ากลุ่มสื่อสารเนี่ย คือเราก็พยายามไปดูนะครับว่าถ้าเกิดเป็นรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเนี่ยในช่วงที่เขาบริหารเนี่ยกลุ่มไหนมัน
ค่ะ อะฮะ
outperform บ้างนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีเนี่ยครับกลุ่มพวกสินค้าเกษตรนะครับกลุ่มสื่อสารเนี่ยอันนี้จะค่อนข้างเด่นนะครับเพราะว่าเขาจะเน้นเรื่องของพวกเศรษฐกิจดิจิทัลต่างๆนะครับ
ค่ะ
i2 เนี่ยเป็นหุ้น IPO เพิ่งเข้ามาเขาเป็นลูกของ MFEC นะครับแล้วเขาก็รับงานภาครัฐ
ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องของ Data Center
อือฮึ
Cyber Security นะครับแล้วก็
ค่ะ
พวก Transformation เกี่ยวกับการวางระบบให้กับภาครัฐทั้งหมดเลยนะครับซึ่ง Backlog ตอนนี้ถือว่าเยอะมากในระดับประมาณสัก
ค่ะ
4-5 พันล้านสำหรับบริษัทที่กำไรไม่ถึง100ล้านเนี่ยมี Backlog 4-5 พันล้านเนี่ยถือว่าเยอะ
อือฮึ
นะครับแล้วก็จะรับรู้ต่อเนื่องถึง
ค่ะ
ปีอีก2ปีข้างหน้าไตรมาส3เนี่ยปกติมันเป็นไตรมาสที่ดีที่สุดของเขาเนื่องจากว่ามันเป็น
อือฮึ
สิ้นงบประมาณของภาครัฐอะครับกำไรเนี่ยก็จะออกมาโตทั้ง
ค่ะ
Q ทั้ง year แล้วผมเชื่อว่าหลังจากงบไตรมาส3ออกกลางเดือนพฤศจิกา
ค่ะ
จะ buy on fact ละ
อะฮะ
คนจะมาคาดหวังเรื่องการเติบโตในปีหน้าซึ่ง backlog มันเยอะมาก
อา ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร